สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆชาวยูทูบทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องเฟิร์นที่เสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้น้องเฟิร์นนะคะ จัดรถสวยนะคะ ราคาถูกมาฝากกันนะคะ ใครมองหารถ 4 ประตูนะคะ จัดกระบะนะคะ รุ่นยอดนิยมมาฝากกันนะคะ ในส่วนของแบรนด์โตโยต้านะคะ จัดมาให้วีโก้นะคะแชมป์คันนี้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าใครมองหาอยู่นะคะ พี่คะราคาแค่ 299,000 บาทเท่านั้น ผ่อนแค่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะคะพี่ๆขารถบ้านรถสวยเดิมโรงงานนะคะ รถใช้งานในเต็นท์ของเรานี่เองเลยนะคะ บอกเลยว่าใช้งานน้อยนะคะไม่น้อยปี 2014 นะคะได้แม็กสวยๆมาเลยจากโรงงานนะคะพี่ๆคะใครสนใจแล้วนะคะ เดี๋ยวตามน้องเฟิร์นนะคะ มาดูสภาพรถกันเลยนะคะ คันนี้เลยจ้าพี่ๆขานะคะน้องเฟิร์นจัดมาให้นะคะ Toyota Vigo Champ นะคะ ปี 2014 ค่ะ คันนี้มาอยู่ที่ 230,000 กิโลนะคะพี่ขาบอกก่อนเลยว่าคันนี้เป็นรถที่บริษัทเสไทยรถสวยสาขาสุราษฎร์ธานีนะคะ ใช้งานนะคะ เป็นรถใช้งานในบริษัทเลยนะคะ ซึ่งถือว่าใช้งานน้อยนะคะ รถปี 2014 นะคะ ก็อยู่คู่เสรีไทยมาหลายปีนะคะ แต่ว่าสภาพไม่โทรมนะคะ สภาพไม่โทรมนะคะ พี่ขาก็ถือว่ารถสวยเลยคันนี้นะคะ จะเป็นสีบรอนซ์นะคะ มันจะออกสีบรอนซ์ประกายทองนะคะพี่ สีบรอนซ์ประกายทองนะคะ สวยมากนะคะ ใครที่ตามหาอยู่ แล้วคันนี้ได้4ประตูมาด้วยนะคะ ราคาแค่ 299,000 บาทนะจ๊ะ วีโก้แชมป์ 2.5 นะคะ เป็นตัว G นะคะ คันนี้พี่ขา เป็นตัว G Double Cab นะคะ เป็นตัว VN Turbo ด้วยนะคะ VN Turbo ค่ะ ปี 2014 ค่ะพี่ขา ผ่อนแค่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะคะ ท่านใดที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้เลย ไม่ว่าจะผ่อนบ้าน ผ่อนรถนะคะ ผ่อนเงินกู้นะคะ สินเชื่อส่วนบุคคลนะคะ บัตรเครดิต AEON First Choice ธกส.ออมสินนะคะ หรือว่าผ่อนมอเตอร์ไซค์นะคะ ได้หมดเลยนะคะ ประวัติลูกค้าไม่เกินล่าช้าไม่เกิน 30 วันลูกค้าจ๋าฟรีดาวน์ได้เลย รับดอกเบี้ยพิเศษไปเลยนะคะเดี๋ยวเริ่มมาดูในส่วนของโฉมหน้ารถกันเลยดีกว่านะคะคันนี้บอกเลยว่าเป็นหน้าแชมป์เป็นโฉมหน้าที่ลูกค้าหลายคนตามหากันเยอะมากนะคะ เป็นโฉมหน้าที่ลูกค้าหลายคนตามหากันเยอะมากนะคะคันนี้ก็จะได้โฉมหน้าแชมป์มาให้นะคะ ดวงไฟหน้าใสไม่มีคราบเหลืองเลย กระจังหน้าโครเมียมนะคะ ดูดีมากๆนะคะ ไฟตัดหมอกต่างๆ สวยงามค่ะคุณพี่ขาดูดีเลยทีเดียวนะคะ ท่านใดได้ไปถือว่าคุ้มแน่นอนนะจ๊ะท่านใดได้ไปถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน 100% นะจ๊ะอ่ะ เดี๋ยวพามาดูนะคะในส่วนของโฉมหน้าใกล้ๆเลยพี่ดูนะคะ ไฟหน้า ไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ ถึงจะเป็นรถปี 2014 แต่ว่าเราดูแลกันมาดีมากนะคะคันนี้บอกเลยว่าใช้งานใน เต็นท์นะคะเสรีไทยรถสวยสาขาสุราษฎร์ธานีนะคะ ก็คือเป็นรถใช้งานพาไปซื้อดอกไม้ปล่อยรถลูกค้า หรือว่าไปรับพนักงานที่ไปส่งรถลูกค้านะคะ ต่างจังหวัดต่างอำเภอนะคะ ก็คือว่าเราเอารถคันนี้ไปใช้งานนะคะ ซึ่งถือว่าไปใกล้ๆนะคะ ไม่ได้ใช้งานเยอะนะคะคันนี้ก็ถือว่า เรียกว่าเป็นรถบ้านก็ได้นะคะ เพราะว่าเราใช้งานแบบว่าพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ก็ถือว่าใช้งานน้อยและที่สำคัญนะคันนี้ภายในใหม่มาก จัดกล้องนะคะ บันทึกหน้านะคะ กล้องมองหลังให้เรียบร้อยเลยคุณพี่นะคะอ่ะ เดี๋ยวน้องเฟิร์นนะคะ พามาชมในส่วนของด้านข้างกันต่อเลยดีกว่านะคะ สำหรับยางนะคะก็เราก็จะให้ในส่วนของยางที่ยังคงสภาพใหม่ไปให้เลยนะคะ ยางยังคงสภาพใหม่ไปให้เลยนะคะ เป็นยางปี 2022 นะคะ เป็นยางแม็กซีดนะคะ ในส่วนของแม็กนะคะ อาจจะมีรอยนิดหน่อยนะคะพี่ขาแต่ว่าได้แม็กเดิมนะคะ ได้แม็กเดิมโรงงานไปให้เลยนะคะ ยางสภาพใหม่ใช้งานไปได้ยาวๆทั้ง 4 ล้อแน่นอนนะคะ และด้านข้างค่ะ เป็นตัว VN Turbo นะคะ เคลือบโครเมียมให้นะคะ ไม่มีสนิมเลยนะคะ เคลือบโครเมียมให้ไม่มีสนิมเลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ติดไฟเลี้ยวให้แบบนี้เลยคุณพี่นะคะ กระจกมองข้างติดโครเมียมนะคะ แล้วก็ นี่เลยนะคะ พัดโครเมียมมาให้สวยงามนะคะ คิ้วกันสาดต่างๆนะคะ มีมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ เป็นคิ้วของ Vigo Champ เลยทีเดียวนะคะ กระจกค่ะ ติดฟิล์มล็อกเสงให้นะคะ แล้วก็ความคุ้มค่าเลยคันนี้ได้กระจกนะคะ แท้เดิมโรงงานจากโตโยต้าเลยนะคะ มีกราปั๊มมาด้วยนะคะ เบ้ามือจับโครเมียมนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะคันนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มค่ะนะจ๊ะอ่ะมาดูออปชั่นนะคะ ในส่วนของแผงประตูกันเลยดีกว่านะคะพี่ๆขา ภายในนะคะให้ดูก่อน สำหรับภายในจะคุมโทนนะคะ สีเบจมาให้นะคะ ภายในคุมโทนสีเบจมาให้นะคะ สภาพถือว่าใหม่มากๆนะคะ สภาพใหม่ 85 บวกๆเลยนะคะ สภาพรถคันนี้ 85 บวกๆเลยภายในคือใหม่มากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสภาพเบาะนะคะ พี่ดูเลยเบาะได้เลย เบาะผ้านะคะ สีเบจนะคะ การเย็บถักร้อยตะเข็บเส้นได้ไม่มีขาดไม่มียับเลยนะคะ ไม่มีขาดไม่มียับไม่มีย่อนนะคะ ใช้งานน้อยมากๆนะคะ พี่ขาขัดสีชวีวันให้แล้วนะคะ ได้พรมไปเลยเรียบร้อยสวยงามดีมากๆคันนี้นะจ๊ะ และสำหรับตรงกลางนะคะก็นะคะเป็นสีเบจนะคะกลมกลืนกันสวยงามนะคะ เพดานสาดใสไร้รอยเจิมมาให้แบบนี้เลยนะคะพี่ๆขารายละเอียดโครงสร้างนะคะ หัวน็อตต่างๆ ไม่มีขยับนะคะ สวยงามดูดีมากๆนะคะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มค่า คุ้มราคาแน่นอนสำหรับคันนี้นะจ๊ะอ่ะ ให้ดูนะคะในส่วนของคันนี้กันหน่อย เม็ดอาร์คนะคะ เม็ดอาร์คกลมสวยมากนะคะพี่ขาบอกเลยว่ารถของเราไม่มีชนหนักจมน้ำหรือพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะรับประกันไมล์แท้ไม่มีกรอไมล์นะคะโครงสร้างเดิมให้ทุกคันเลยค่ะพี่ๆขานะคะ แก้วน้ำค่ะกระจกปรับออโต้หมดแล้วนะจ๊ะสำหรับคันนี้ก็สวยงามนะคะ ดูดีค่ะนะคะตัวยางไม่แตกไม่หักนะคะอันนี้ก็ confirm เลยว่าคันนี้ใช้งานน้อยมากๆนะคะพี่ขาใช้เนี้ยบนะคะพี่นะคะ น้องเฟิร์นนี่แหละก็คือแบบว่าใช้งานกันเองนะคะก็ถือว่าอยากจะปล่อยรถดีๆลูกค้าได้ไปใช้งานต่อนะคะ ก็คือบริษัทอยากจะได้ใช้งานรถคันใหม่นะคะก็เลยปล่อยขายคันนี้นะคะ บอกเลยว่าคันนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากและราคาดีนะคะราคาถูกจับต้องได้ราคาพิเศษเลยนะคะจัดให้สำหรับใครที่แบบว่า มองหารถ อเนกประสงค์เนาะ4ประตูแต่ว่าราคาถูกนะคะราคาถูกสภาพเกรด A นะคะจัดมาให้แล้วคันนี้พี่ๆขาใหม่มากๆนะคะ ลำโพงด้านหลังอาจจะมีแบบรอยนิดหน่อยนะคะพี่ขาไม่เป็นไรนะคะเกิดจากการใช้งานนะจ๊ะแล้วก็ใส่แก้วน้ำนะคะพี่ขาคันนี้ราคาดีแล้วก็สภาพใหม่มวกๆนะคะ ราคาดีสภาพใหม่มวกๆเลยคันนี้นะจ๊ะ นี่เลยนะคะโครงสร้าง เม็ดอาร์คกลมสวยนะคะดูดีค่ะคุณพี่นะคะใครได้ไปถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆนะคะคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆเลยค่ะพี่ขา นี่เลยนี่เลยนะคะ หัวนงหัวน็อตไม่มีขยับไม่มีขยื่นค่ะคุณพี่นะคะเบาะข้างหลังนะคะพี่เบาะข้างหลังคือยังใหม่มากๆนะคะไม่มีแม้แต่รอยยับ ไม่มีแม้แต่เส้นด้ายที่เล็ดลอดออกมานะคะถือว่าเนียบมากๆพี่ๆขาเนียบมากนะคะการแบบว่าใส่ belt นะคะต่างๆยังใช้งานได้ปกตินะคะพี่ไม่มีเสียหายไม่มีย่อนไม่มียับไม่มีขาดนะคะพรมด้านหลังก็ปูมาให้สวยงามนะคะ ตรงนี้ค่ะพี่ขานะคะนี้เลย ใส่แก้วน้ำ2ใบนะคะไม่ใช้งานก็คือพับเก็บแบบสบายมากๆนะคะกระเป๋าจิงโจ้นะคะ2ใบให้อเนกประสงค์มากๆเพดานทั้งหน้าและหลังไฟต่างๆใช้งานได้จริงนะคะ ไม่มีเสียหายแน่นอน 100% คันนี้นะคะ นี่ยางคู่หลัง แม็กไลเนอร์นะคะสวยๆ สภาพเดิมนะคะคุณพี่ขาใช้งานน้อยนะคะ สภาพยังคงใหม่เลยนะคะถ้าเทียบกับรถปี 2014 คือเจ้าของเดิมนะคะเราใช้งานกันดีมากนะคะพี่ขา บั้นท้ายค่ะกันชนหลังนะคะไฟหลังต่างๆคือเนี้ยบมากๆนะคะกันชนหลังคือยัง ใช้งานไปเลยพี่ขายาวๆนะคะไม่มีแตกไม่มีร้าวสภาพยังใหม่นะคะสภาพยังใหม่ยังดูดีมากๆนะคะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มค่า ใครได้ไปถือว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ แล้วก็ไฟหลังนะคะ ไม่แตกไม่ร้าวเลย นะจ๊ะ ไฟหลังไม่แตกไม่ร้าวเลยคุณพี่นะคะ สภาพใหม่ยังใช้งานไปได้ยาวๆเลยนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ค่ะนะคะ ตัว G ค่ะพี่ขา Vigo Champ นะคะ สวยๆเลยคันนี้ สุดยอดนะคะ ใหม่ เป๊ะมากคันนี้นะคะ ใครได้ไปถือว่าสุดยอดอะ ราคาดีนะคะ ใหม่ความใหม่ให้เลย 99% เลย นะคะ ถ้าเทียบกับความใหม่แต่ออปชันของเขาก็คือตามปีเนาะ แต่ความใหม่อะน้องเฟิร์นให้เลยนะพี่นะ ถ้าพูดมากห่างว่าอวยแต่มันไม่ได้ดี 100% เหมือนมือหนึ่งหรอกพี่นะคะ รถปี 2004 ได้เท่านี้ถือว่าคุ้มมากๆ และคือราคาแค่ 299,000 บาทนะคะ ผ่อนแค่ประมาณ 6,000 นิดๆเท่านั้น นะคะ ได้ double cab 4 ประตูมาให้นะคะ ถือว่าคุ้มค่านะคะ บอกเลยว่าใครพลาดก็คือพลาดเลยนะคันนี้พี่นะ ปกติของเราจะเน้นรถปีใหม่เนาะแต่ถ้าคันนี้อ่ะก็คือจัดพิเศษมาให้นะคะ ถือว่าถ้าไม่สวยจริงไม่เอามาขายแน่นอนนะพี่พวกของน้องเฟิร์นต้องมีการรับประกันทุกคันนะคะ ของเราไม่มีชนหนัก จมน้ำหรือพลิกคว่ำแล้วก็มีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ทุกคันเลยค่ะนะคะ รับประกันให้ทุกคันเลยพี่ๆขานะคะ รถไม่สวยน้องเฟิร์นไม่ขายแน่นอนนะคะ อ่ะ มาดูออปชั่นกันหน่อยพี่ๆขาสำหรับออปชั่นฝั่งคนขับนะคะ กระจกปรับออโต้นะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ รับสายวางสายเครื่องเสียงวิทยุแอร์เย็นเพลงเพราะค่ะ นะคะไมล์237,546 กิโลเมตรนะคะ รับประกันไมล์แท้ ไม่มีกรอไมล์ค่ะ กล้องบันทึกหน้านะคะต่างๆ มีมาให้ครบแล้วเรียบร้อยเลยนะคะ เบาะคู่หน้าใหม่นะคะ ปรับ สูงต่ำนะคะ นี่เลยพวงมาลัยคลาสสิกสวยมากๆนะคะพี่ขาภายในใหม่นะคะ เอาละค่ะ ใครอยากได้นะคะ Toyota Hilux Vigo นะคะ 2.5 G นะคะ คันนี้เป็นตัว Double Cab นะคะ VN Turbo นะคะ ปี 2014 สีบรอนซ์เงินนะคะ ราคาอยู่ที่ 299,000 บาทนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาทนะจ๊ะ ใครที่มีเงินเดือนหมื่น หมื่นพัน12,000นะคะ ซื้อคนเดียวได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำนะจ๊ะ เอาละค่ะ ใครสนใจคันนี้นะคะ รีบโทรสายด่วนนะคะ หาน้องเฟิร์นได้เลย 083 430 นะคะ 2688 นะจ๊ะ 083 430 2688 นะคะ อยากได้รถสวยคุณภาพเกรด A แบบนี้นะคะ รีบเลยพี่ๆขามัวแต่มองระวังติดจองนะคะ หากชื่นชอบน้องเฟิร์นนะคะ ฝากเอ็นดูนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องเฟิร์นด้วยนะคะ และมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะพี่ขาอยากน้องเฟิร์นรีวิวคันไหนเพิ่มเติมนะคะ ชอบรักคันไหนเป็นพิเศษนะคะ สามารถ คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวนี้น้องเฟิร์นต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ